สวัสดีพวกเด็กน้อยทั้งหลาย ข้าคือ นักยมทูต ที่มีหน้าที่จะเอาวิญญาณของพวกเจ้า มาขังในอเวจี เฮ้อข้าพูดขนาดนี้แล้วพวกเจ้าต้องกดไลค์ด้วยนะ เพราะว่ากูอ่ะเป็นคนชิวๆ แต่มึงต้องกดไอ้ โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft ที่ทุกคนรักอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นมอดที่ค่อนข้างจะ น่ากลัวมากๆนั่นก็คือ The Mimic ซึ่งมอดนี้ก็คนค่อนข้างจะเล่นเยอะมาก ซึ่งแน่นอนครับเออมอดนี้เนี่ยมันได้ทำการ renovate โมเดลนะครับให้หลอนขึ้นมากกว่าเดิมนะครับตอนแรกที่ผมเห็นก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวนะแต่หลังจากที่มันรีเมคมาใหม่เนี่ยโอ้โหผมยกนิ้วให้เลยแม่งโคตรสุดยอด ซึ่งแน่นอนครับในระหว่างเอาชีวิตรอดเนี่ยผมก็จะมีภารกิจนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าอย่างนะครับซึ่งก็จะเป็น challenge ไปเลยละกันข้อแรกนะครับก็คือสร้างบ้านนะครับข้อที่สองนะครับก็คือหาเพชรข้อที่สามนะครับก็คือทำโต๊ะ enchant อู้ข้อที่สี่นะครับห้ามโกง กฎข้อที่ห้านะครับก็คือ ฆ่า The Mimic โอเคเราก็ไปตัดไม้กันเลยดีกว่านะครับ โอเคเราขุดหินกันดีกว่านะครับมา สักนิดนึง มา หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาโผล่นะครับน้องๆ โอเคมาเราจะ craft pickaxe แล้วก็ ดาบ แล้วก็พลั่วแล้วก็ขวาน โอเคมี copper ครับ เราขุดหน่อยแล้วกัน หาของจริงแล้วครับทุกคน มันจะมืดแล้ว ผม เหลือขนแกะอีกอันนึงอ่ะตอนนี้ต้องการแกะมากครับแม่งไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะเอเราตุนไม้ไว้ก่อนครับเอาไว้สร้างบ้านนะฮะ เฮ้ยแกะสวยเพื่อนมาให้กูชำแหละซะดีๆอืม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 ไอ้แกะน้อยหอยสัง โอเค มันมืดแล้วนะฮะตอนนี้อ่ะผมขอหาอาหารเพิ่มสักนิดหน่อยแล้วกัน อืม มึงมานี่ ว่าแต่ว่า เราจะเอาจุดไหนเป็นแบบว่าแกนหลักดีวะทุกคนคือตอนเนี้ย มันก็ได้นะเว้ยแต่ผมอยากเอาแบบว่าที่โล่งๆมากกว่านี้
One year later.
เนี่ยมันได้เลยเว้ยเออดูดิโอ้โหมีสัตว์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยบรรยากาศแบบมันได้เลยนะเว้ย จากนั้นเราก็นอนเลยครับ อย่ามีตัวละโผล่มานะไอ้ซึ โอเค อืมอืมอุ้ย ใจเย็นเจนเพื่อน อุ้ย What the fuck เดี๋ยวบาสจะโผล่มาปะเนี่ยโอเคนะครับผมก็จะสร้างบ้านเลยแล้วกันแต่ว่าผมเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือ สร้างบ้านเสร็จภายใน สิบวิ เป็นไงน้องๆพี่สร้างเสร็จแล้วเห็นป่ะ เหลือแค่เติมกระจกนิดหน่อยเห็นไหมพี่มีพลังจริงๆพี่ไม่อยากจะโม้หรอกนะ เออ โม้อะไรของกูอีกแล้วเนี่ยโอเคนะฮะผมจะไปเอากระจกแล้วก็จะไปตัดไม้เพิ่มด้วยนะครับ โอ้บรรยากาศแม่งโคตรหลอนนะ คือนะตอนนี้ผมยังไม่เจอ mimic เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดยากหรือเปล่านะ โอเค แล้วก็มา พูดกันเลยฮะ โอเคหนึ่ง stack แล้ว โอเค มา เฮ้ย กูเห็นอะไรตัวเขียวๆนะเฮ้ย mimic ป่ะมึงอะ อ๋อไม่ใช่ มา มึงเป็นอะไรจ้าระเบิดบ้านกูเหรอฮะเด็กเปรต นอน เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหมครับน้องๆ ผมว่าผมน่าจะหูฝาด โอเคเราก็เผา ทรายแล้วก็เผาเนื้อนะครับหลังจากนั้นเรามี copper นะครับเราก็จะ craft ชุดเลยแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับแล้วที่สำคัญนะผมก็ได้ทำการลง mod อันนี้นะครับเออมันคือ hammer อะที่มันขุดสามคูณสามอะเราจะสามารถขุดบล็อกแล้วมันจะเป็นสามคูณสามอะงงปะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับตอนลงเหมืองนะโอเค เราก็จะมา craft โล่นะฮะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน craft ไงวะ อ๋อ ผายเอ้ยกูนี่หลงหลงลืมลืมเนาะจากนั้นนะครับก็จะ craft อันนี้ด้วยนะครับถังน้ำอันนี้เราก็มีประมาณนี้นะครับถือว่า ใช้ได้เลยนะ เฮ้ยแต่ว่า craft pickaxe เหล็กดีกว่า craft เลย สวยของโคตรฟูพร้อมลงเหมืองแล้วครับน้อง ไป เราจะประจนภัยกันนะฮะ โอเคผมจะลงตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าไม่เจอถ้ำดีๆก็ ขุดลงไปเลยนะ มาดี อืมอุ้ย โอ้ เยอะจังอะ อืมเยอะจังอะไอเวนใส่ชุดทองด้วยคิดว่าบ้านมึงรวยเหรอฮะ
เงินกูได้ทับทับพ่อมึงตาย
อุ้ย เสียงปะได้ยินเสียงไหมครับทุกคน ไอเสียงนั้นมีมิกหรือเปล่า ไอ้เหี้ย ใจเย็นพี่ ไอ้ แม่ง โคตรเที่ยเลย แล้วกูจะลงยังไงเนี่ยกูลงมาด้วยมือเปล่าอีกอะมา นี่ครับผมจะ ใช้ทักษะฝีมือเก่าของผมนะครับที่เคยเป็นนัก พี วี พี เก่านะน้องๆก็ดูไว้นะครับพี่เนี่ยเก่งกว่าดีมอีกไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ จะโผล่มาอีกไหมเนี่ย โอเค อุ้ย อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า มาดิ มาไอเวน เออเออโอ้มึงยิงแม่นชิบหายไอเวนมึงคิดว่าเป็น อาร์ ยู โอ เค วู้ มาดิ หืม หืมหืม ชิบหายเอ้ย What ไอ้ ไอ้สัตว์กูขอร้องไม่เอา ไอ้เหี้ยหน้าตามึงโคตรน่าเกลียดเลยสัตว์ โอ้โห เฮ้ยเดินไปเดินมากูเมื่อยแล้วเนี่ยอันนี้ที่ผมสังเกตนะมันเกิดในถ้ำโคตรบ่อยคือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันต้องอยู่แต่ในถ้ำนะครับ มึงเป็นเด็กถ้ำมองไปเนี่ยโอเค มึงอย่านะเว้ยกูไม่อยากตายอีกแล้วกูอยากหาเพชรแบบชิวๆอะได้ปะ โอเคนี่ ผมโชว์นะครับนี่ เป็นไง สามคูณสามของแท้รู้สึกถ้ำนี้จะลึกนะครับ มันลึกมากอะโอเคผมใช้ที่ขุดนี้เลยแล้วกันนะ อุตส่าห์ทำมาทั้งทีถ้าไม่ใช้ก็รู้สึกแปลกๆ โอ้โหมึงให้แบบไม่งกเลยอะ คือมึงจะให้กูเผาบ้านเลยไหมซึ่งณขณะนี้มันก็ วายยี่สิบเจ็ด ก็น่ายังไม่มีนะครับมันน่าจะอยู่ลึกๆเลย อุ้ย โอ้โหกูบอกเลยทั้งวันครับแม่งไม่ตายเพราะไม่มีก็ตายเพราะความโง่ของกูนี่แหละ อู้ <sighs> มา เราจะขุดถ้ำเลยนะฮะผมจะขุดตรงนี้เลยกันอ่า นี่ใกล้ๆบ้านครับ
One year later.
โอ้โหตอนนี้กูขุดไม่เจอถ้ำอะไรเลยอะ โอ้ดูดิกูขุดมาเจอเอ่อหินนี้แล้วอะมันต้องขนาดไหนอะ เฮ้ย เจอแล้วน้อง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทิ้งอะไรดีวะเนี่ย โอ้โหของกูเต็มมือเลยอะ อือเชียกูได้แล้ววะน้อง อุ้ยนี่ไงกูว่าแล้วมันยังไม่มีแค่พอแค่นี้มันมีอีก โอเคผมจะขุดดิ่งไปเรื่อยๆแล้วกัน เอาอีกแล้ว กูเจออีกแล้ว ลุงพีเจอเพชรแล้วเฮ้เฮ้ลุงพีเจอเพชรแล้วฮู้ฮู้โอ้โห แปดเม็ดโอ้โหจุกจุกเลยโอ้โหสูตรนี้มันได้ผลว่ะน้องๆโอเควายติดลบ ปุ๊บ What เออ เชียอะไรเนี่ย มาดิ กูมีมิโลใจเย็น โอเค โอ้ย เจอต่อหน้าต่อตา ใจเย็น เอ็นนี่ อ้าปากค้างเลยนะไอ้แซ่บ เป็นที่อะไรกาไม่ขาดหรอมึงอะฮะไอ้เวน หน้าตายังส้นตีดิก มองสัตว์ ดูกูจับปูดแม่งเลย อะแต่ อันนี้นี่ลามไทยเก๊กซะด้วย วายไม่ได้แดกกูหรอกโง่ ไอเอ๋อ กูมี เร็ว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  อันนี้คือไปแล้วใช่ไหม ไอพ่อมึงสิไอ้เหี้ยหัวยังเดอยู่เลยสัตว์โอ้โหเหลี่ยมเยอะจ้ะมึงอะ วาย มันไม่หายวะโอ้ ไอแม่ยิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูแน่กูบอกเลยแค่นั้นกูมาฆ่ามึงแน่ โอเค มันหายไปละ อะ โอเคผมเจอเพชรจากล่าง อย่ากูขอร้องมึงอย่ามาตุยตูดกูนะ เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้โห ถ้ามึงใหญ่จังวะ เฮ้ย ว้า แสงมันแยงตามานี่เพชรจ๋าที่มาแล้วจ้า ลุงพีเจอเพชรแล้วนะอ้าว มึงให้ทำเหี้ยอะไรเม็ดเดียวเนี่ย โอ้แม่งโคตรระแวงอ่ะอันนี้ผมแค่ลง Mimic นะเนี่ยถ้ากูลง mod อื่นด้วยเนี่ยกูตาย กูตาย โอเค ผมจะทำ pickaxe เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มี obsidian มันแบบว่าเหมาะเจาะเลย จริงจังมะเนี่ย เดี๋ยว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  กูโคตร so sad เลยตอนเนี้ย มึงอย่านะเว้ย เฮ้ยโอเคศพไม่น่าหายนะเพราะว่า เออ กูเกือบแล้วมึง เฮ้ยเดี๋ยวจะ งอมแล้ว โอเค เราได้ สี่ก้อนละเราก็รีบกลับเลยนะก่อนที่มันจะโผล่มา โอเค ผมต้องการ sugar cane นะครับ เพื่อจะมาทำสมุดไป เราไปหา sugar cane กันนะฮะ mimic มันไม่เกิดโลกปกติเลยนะ มันเกิดแต่ใต้ดินน่ะ คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าประวัติของมันเนี่ยคืออะไรนะครับ โอเค sugar cane นี่ นี่นะฮะ โอเค เราเก็บหมด ไม่สนว่าลูกใครโอเค เราจะมาคราฟสมุดกันนะฮะ นี่ เราก็เอากระดาษมาก่อนนะครับ เรียบร้อย จากนั้นนะครับ obsidian เราจะได้สิ่ง item ที่เรียกว่าพระเจ้า เดี๋ยวมาคราฟไงวะ อ๋อ เอาละ เอาละ เราจะได้อาวุธเทพกันแล้วนะฮะ แต่นะครับ แต่คือมันจะไม่ได้แบบว่า sharpness V sharpness สี่ sharpness ห้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็จะได้แค่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ประมาณนั้น อ่า สวยงามครับ ก็นี่ เชี่ย เหมือนเด็กเนิร์ดเลยอะ <laughs> เดินไปเรียน
โอ้เย่สวัสดีทุกคน ฉันชื่อบิ๊กนะ ยินดีได้รู้จักนะทุกคน
โอเค เราก็ลงเหมืองต่อนะครับ เราก็จะเก็บเวลให้เยอะๆ จากนั้นก็ฆ่าแม่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ <laughs> ขอสำรวจกัน มีอะไรตกหล่นหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย โอ้ย เอ้ย มันโง่ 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 มาดิ มาดิ เอา ไม่ตามมาวะ โอ้โห ไอ้เชี่ยไม่ฉลาด ตอนนี้ถอนหายใจบ่อยมากเลยตัว ตอนนี้แบบ <laughs> ใจเต้นตุบๆอ่ะ ผมกลัวจริงๆนะเนี่ยตัวในถ้ำเนี่ย คือตอนนี้แม่งโคตรระแวงอ่ะ แม่งไม่ชอบอะไรที่แคบๆมืดๆเลยอะ ลุกมาก โอ้อยู่ดีๆก็ถ้ำก็จะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะ ผมว่าผมมาร์กไว้ก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันหลง โอ้โห เชี่ยอะไรวะน้า เฮ้ย นี่มันถ้ำเหรอวะกูถามจริงอันนั้นคืออะไรปราสาทไร้ขอบเขตเหรอนี่กูอยู่ในดาบพิฆาตอสูรแล้วใช่ไหมโอเคผมว่าผมขอตั้งหลักใหม่ก่อนนี่ครับถังน้ำ ครับเยอะๆเลยเพราะว่าผมจะตักลาวาราดใส่มันนะฮะอันนี้คือทางเดียวนะที่จะวัดกับมันได้เนี่ยดูทรงแล้วมันไม่เกิดในโลกปกตินะไม่เกิดบนพื้นดินอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะ มา เราจะล่ามันเลยนะครับ เจอเพชรอีกอะ เสียดายว่ะไม่ได้เอาโต๊ะค้ามมา เสียดายจริงโอ้โหแล้วเพชร เยอะโพดมากูคราฟเลยกูคราฟกางเกง นี่กูคราฟเลย โผล่มาดิ อ่ะน้อง เขินกูไม่ใช่เหรอโผล่มาเลยพี่รับได้น้อง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
One year later.
แม่งอยู่ไหนวะ หาไม่เจอเลยอ่ะ เกิดตรงไหนกันแน่เนี่ยมันเกิดตรงนั้นเหรอ โอเคผมจะขึ้นไปปราสาทไร้ขอบเขตนะฮะ กูจะเจอมูซันไหมเนี่ย โอ้โหดูกูปักไฟแม่งโคตรสวย สวยจริง ดูกูต้องไปที่เดิมปะ เออผมไปที่เดิมดีกว่า กูจะตายไหมเนี่ย ไม่ตายหรอกมั้ง ใช่ไหม โอเค ไป เดี๋ยวขอสำรวจอีกสักนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวมันเกิดนะ อย่ามันเกิดเว้ย แต่ผมไม่เห็นมันอะ อ้าว มา กูตามหาล่ามึงตั้งนานแล้ว มาดิ รอมารอมา รอมารอมารอมา เออโอ้ยโอ้ยโอ้โหมัน สัตว์อ้า